สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันอังคารนะคะ ร้อนไหมคะวันนี้ ดูจากแดดนะตอนนี้นะคะ ไม่เลยค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ ที่ดิน สองร้อยสามสิบ ตารางวานะคะ ซึ่งอยู่ในนิคมเนาะ เราเรียกว่าอยู่ในนิคมเนื่องจากว่าตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่สีม่วงลายนะคะ สามารถทำประกอบกิจการโรงงาน ประกอบกิจการด้านโกดังก็ได้ ด้านที่พักอาศัยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่พักอาศัยค่ะ ต้องเป็นแบบว่าประเภทที่พักอาศัยเพื่อทำกิจการด้วยนะคะสำหรับที่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นในบรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นตรงตรงนี้ค่ะ เดิมแรกเริ่มเดิมทีพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ก็ทำกิจการรับซื้อของเก่าด้วย แล้วก็รับปอกสายไฟประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ยในพื้นที่ตรงนี้ใน สองร้อยสามสิบ ตารางวาค่ะ เท่ากับว่าใช้พื้นที่ได้ทั้งหมดครบ ทุกๆตารางวา ทุกๆตารางนิ้ว ทุกๆตารางเมตรเลยนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนาะ เราก็เลยแบบว่าวันนี้พาทุกคนมาดูค่ะ เผื่อว่าท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินในนิคมนะคะ เพื่อจะทำกิจการหรือว่าเพื่อจะเปิดเป็นโกดัง เพื่อจะเปิดเป็นออฟฟิศในการติดต่อประสานงานกับ ในโรงงานอุตสาหกรรมในบริเวณนี้นะคะ ประกอบกับพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ก็จะใกล้กับสมาร์ทปาร์คซึ่งกำลังจะก่อสร้างอยู่ตอนนี้นะคะทำให้บริเวณตรงนี้ค่ะ จะมีสาธารณูปโภคที่พร้อมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนไฟฟ้าประปา แล้วก็ท่อระบายน้ำนะคะ ยิ่งเป็นถนนนะคะ กว้างมากค่ะ สามารถจะเป็นเส้นทางในการเชื่อมต่อไปยังนิคมมาบตาพุดไปยังนิคมเอเชีย ไปยังสนามบินอุตภเปาหรือแม้กระทั่งไปยังถนนสุขุมวิทค่ะ ตรงนี้ก็สะดวกมากมายนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ที่เดิมอะค่ะ ก็จะเป็นมีรั้วรอบให้หมดเลยทั้งสี่ด้าน ประตูด้านหน้าก็ แน่นหนานะคะ ถ้าหากไม่อยู่ก็ปิดล็อกได้เลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านข้างต่างๆเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นทำรั้วที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะคะ สำหรับที่ตรงนี้นะคะ ด้านด้านหน้ากับด้านหลังเป็นพื้นที่สาธารณะ ด้านหน้าแปลงเนี่ยก็จะเป็นถนนสาธารณะ ส่วนด้านหลังจะเป็นคลองสาธารณะนะคะ พอหลังจากคลองไปก็จะเป็นพื้นที่ของสมาร์ทปาร์คเลยนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนาะ ก็สำหรับท่านไหนที่มองหา มองหาที่พักอาศัยที่พร้อมดำเนินกิจการได้ หรือที่พักอาศัยที่สามารถเปิดร้านอาหาร เปิดโกดังสินค้าต่างๆ หรือว่าจะทำเป็นโรงงานขนาดเล็กนะคะ ก็สามารถทำได้เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ในพื้นที่ สองร้อยสามสิบ ตารางวา จะมีบ้านให้หนึ่งหลัง ซึ่งบ้านเป็นบ้านไม้สักทองทั้งหลังนะคะ แม้ว่าด้านในจะฉาบปูนค่ะ แต่ว่าด้านนอกอะค่ะ ก็จะเป็นไม้สักทองด้านนอกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ มีตาชั่งขนาดห้าสิบตันให้หนึ่งตัวตาชั่งสามร้อยกิโลให้อีกหนึ่งตัวนะคะอ่าสามตันหนึ่งกิโลแล้วก็สามตันหนึ่งตัวแล้วก็อีกอ่าอีกตาชั่งที่เป็นกิโลให้อีกหนึ่งอันนะคะแล้วก็เครื่องปอกสายไฟให้อีกอันหนึ่งนะคะ ภายในบ้านก็จะมีแอร์ให้อีกสองตัวนะคะนอกนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนาะใครที่กำลังมองหาพื้นที่ที่สวยที่มีความสะดวก มีความปลอดภัยแล้วก็สามารถดำเนินกิจกรรมกิจการต่างๆได้ก็แปลงนี้แนะนำเลยค่ะในราคาอยู่ที่แปดล้านเก้าสามารถต่อรองได้นะคะ ต่อรองได้สามารถผ่อนกับเจ้าของได้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะแต่ว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยก็ค่อยมา ตกลงกันนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เพราะว่า เจ้าของอะค่ะสร้างเองทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรั้วไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านเขาทำเองหมดเลยนะคะไม่มีการ ถึงแม้จะมีการจ้างช่างข้างนอกนะคะแต่ว่าควบคุม ควบคุมการก่อสร้างเองซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเองทั้งหมดเลยนะคะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็จะเป็นแบบชั้นดีเลยสำหรับพื้นที่ในบ้านนะคะแล้วก็แล้วก็ไม้ต่างๆก็เป็นไม้ที่มาจากภาคเหนือเลยเป็นไม้สักทองจากทางภาคเหนือนะคะเรียกได้ว่า คุ้มตั้งแต่ตัวบ้านเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะท่านไหนที่มองหา พื้นที่บ้านที่มีพื้นที่รอบๆแล้วก็ตัวบ้านที่พร้อมอยู่อาศัยเลยก็แนะนำเลยค่ะบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราจะพาให้ดูพื้นที่รอบๆนะคะว่ามีอะไรบ้างภายในบ้านนะคะเนื่องจากว่าตรงนี้ค่ะเดิมเนี่ยเจ้าของทำกิจการเกี่ยวกับรับซื้อของเก่าอยู่ก็อาจจะมีเศษวัสดุต่างๆอยู่ตามรอบๆบ้านนะคะแต่ว่าในตัวบ้านนะคะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยที่เขาอยู่จริงๆนะปัจจุบันนะคะแล้วก็บ้านหลังนี้สร้างได้น่าจะยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะคะสร้างเมื่อเริ่มเข้าอยู่เมื่อพฤษภาปีหกหกค่ะซึ่งปีนี้ก็ปีหกเจ็ดใช่ไหมคะอยู่ยังไม่ถึงปีเลยเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นถือว่าเป็นบ้านใหม่เลยก็ว่าได้นะคะส่วนบริเวณตัวตาชั่งอะค่ะก็ดำเนินกิจการมายังไม่ถึงปีเช่นเดียวกันค่ะอาจจะมีบางช่วงบางส่วนที่ เป็นพื้นที่ทำงานก็อาจจะดูเลอะหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็เดี๋ยวให้ดูถนนด้านหน้าด้วยนะคะว่าถนนด้านหน้ามีความกว้างแค่ไหนนะคะ เอ่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะอธิบายไปด้วยเลยก่อนที่เราจะพาไปดูรอบๆอะค่ะเราจะอธิบายไปก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่สีม่วงลายนะคะซึ่งม่วงลายเนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับที่เขาจะทำโรงงานอุตสาหกรรมเนาะแต่การที่เป็นม่วงลายนะคะเป็นพื้นที่ที่เขาแบบว่ากำหนดมา มาทีหลังหลังจากที่มีการอยู่อาศัยในนี้แล้วนะคะทำให้บริเวณตรงนี้ค่ะไม่ถือว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมดนะคะยังมีบ้านพักอาศัยยังมี ดำเนินกิจการร้านอาหารร้านค้าต่างๆอยู่รายล้อมบริเวณนี้นะคะแต่โอเคละค่ะอาจจะมีส่วนใหญ่พื้นที่แปลงใหญ่ๆก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเนาะซึ่งใกล้ๆเราก็จะเป็น คาทูนนาทีแล้วก็พื้นที่ติดกันก็เป็นสมาร์ทปาร์คอย่างที่บอกแล้วค่ะแต่ว่าสมาร์ทปาร์คยังไม่เรียบร้อยนะคะกำลังอยู่ในช่วงของการสร้างแล้วก็ถัดจากเราไปก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านพักอาศัยเป็นร้านค้าเป็นห้องแถวเป็นห้องเช่าต่างๆนะคะอยู่หลายอยู่บริเวณนี้ค่ะใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็ถัดจากตรงนี้ก็จะเป็นถนน ถนนที่มาจากถนนบูรพาพัฒน์ที่เชื่อมตรงต่อไปยัง นิคมมาบตาพุดนะคะทำให้ถนนตรงนั้นก็จะมีทั้งปั๊มน้ำมันมีร้านอาหาร ต่างๆซึ่งในถนนเส้นนั้นก็จะมีปั๊มเชลมีปั๊มปตท.อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่สะดวกแล้วก็สะดวกนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะมีเพื่อนบ้านเยอะนะคะเดี๋ยว เราจะพาดูพื้นที่รอบๆนะคะว่ารอบๆอะค่ะมีอะไรบ้างแล้วก็มีส่วนไหนบ้างที่รวมอยู่ในราคาที่เราจะขายในที่ดินแปลงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะก็ ตรงนี้จะเป็น ด้านหน้าแปลงเนาะด้านหน้าเดี๋ยวนะคะให้ดูตั้งแต่ถนนทางเข้าเลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะพาดูด้านหน้าก่อนว่าด้านหน้าเขาก็ค่อนข้างจะ สะดวกนะคะนี่เป็นถนนด้านหน้าแปลงเนาะหน้าแปลงซึ่งไปทางขวาก็จะออกไปทาง ถนนที่จะไปบูรพาพัฒน์ไปปั๊มน้ำมันต่างๆนะคะด้านซ้ายก็จะเข้าไปตรงนิคมมาบตาพุดแล้วก็ไปโรงพยาบาลของนิคมอะค่ะสามารถอันนี้อยู่ใกล้โรงพยาบาลแค่ไม่ถึงห้านาทีนะคะ แล้วก็พอเข้ามาข้างในอะค่ะก็จะเป็นรั้วซึ่งเขาก็จะทำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะสูงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะแล้วก็พอเข้ามาพื้นที่ก็จะมีพื้นที่แรกที่จะเทคอนกรีตนะคะแบบนี้แต่ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขา รับซื้อมานะคะเป็นเหล็กนะคะขายได้หมดเลยซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวถ้าใครซื้อค่ะเดี๋ยวพื้นที่เขาจะเคลียร์ให้หมดเลยนะคะส่วนตัวโครงสร้างเนี่ยเราจะจะเก็บไว้รวมอยู่ในราคาที่ขายนะคะซึ่งในราคาที่ขายอันนี้นะคะก็จะรวมตาชั่งอันนี้ซึ่งตาชั่งอันนี้จะเป็นตาชั่งดิจิตอลเนาะก็น้ำหนักสูงสุดก็อยู่ที่ห้าสิบตันค่ะอันนี้ตาชั่งนี้นะคะ แล้วก็นั่นคือตัวบ้านที่เห็นนะคะตัวบ้านก็จะเป็นไม้สักอย่างที่บอกละค่ะซึ่งซึ่งเขาก็ควบคุมการสร้างเอง เรียกได้ว่าตรงนี้ค่ะเขา ค่อนข้างบริหารพื้นที่ได้ดีนะคะคือตัวบ้านนะคะอยู่ด้านหลังสุดด้านหน้าก็คือเป็นพื้นที่ว่างๆแบบนี้นะคะแต่ด้วยความที่เขาทำกิจการด้านรับซื้อของเก่านะคะก็จะมี หลายๆอย่างอยู่ในนี้แต่ว่าทุกอย่างอะค่ะเป็นเงินได้หมดเนาะเดี๋ยวเขาก็จะเคลียร์ให้นะคะเจ้าของบ้านจะเคลียร์ให้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีตาชั่งประมาณสามตันตัวนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ ที่สนใจบ้านหลังนี้เนาะแล้วก็มีตาชั่งตัวเล็กมีให้นะคะประมาณ เนี่ยค่ะตัวนี้เป็นดิจิตอลเหมือนกันนะคะในนี้เป็นห้องพักนะคะห้องพักสำหรับพนักงานหรือว่าจะปรับเป็นอย่างอื่นได้ในข้างในมีแอร์ค่ะ นะคะแล้วก็พื้นที่รอบๆอะค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะแต่ว่าตัวโครงสร้างอะค่ะเราย้ายไม่ได้ก็จะรวมอยู่ในราคาเลยโฟล์คลิฟต์คันนี้แม้จะเก่าหน่อยแต่ว่าสามารถใช้ในงานต่างๆได้นะคะยังยกของได้อยู่นะให้ไปด้วยค่ะโฟล์คลิฟต์คันนี้นะคะ เนี่ยค่ะถือว่าอำนวยความสะดวกเราได้นะคะมีงาที่ยาวมากประมาณเกือบสองเมตรสองเมตรกว่าเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่รอบๆแต่ตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์ clearing ให้นะคะไม่ต้องกังวลแต่ตัวอาคารที่เป็นโครงสร้างอะค่ะรวมอยู่ในราคานี้หมดเลย รวมไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราให้ดูรอบๆก่อนเนาะ อันนี้ในตัวบ้านที่เป็นไม้สักทองจะเป็นแบบนี้ค่ะคือไม้สักทองอ่ะเป็นลักษณะเหมือนทำ ก่อซีเมนต์ไปก่อนเนาะแล้วก็เอาไม้ทำเป็นผนังด้านนอกค่ะให้ดูสวยงามนะคะตัวบ้านเนาะ แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็น เป็นคลองสาธารณะนะคะซึ่งเป็นคลองที่ แยกพื้นที่ของตัวบ้านตัวพื้นที่ของที่เราขายกับพื้นที่ของสมาร์ทปาร์ค นะคะโดยที่มีตัวคลองเป็นตัวแบ่งอันนี้เป็นด้านหลังนะคะแล้วก็มีครัวแยกแบบนี้ ครัวโอครัว open หรือครัวเปิดแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านนะคะอันนี้คือตัวบ้านคือตัวบ้านเขาจะยกสูงจริงๆเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะแต่ยกสูง ทำให้อะค่ะ แล้วก็พอยกสูงปุ๊บอะทำให้มีดูเหมือนบ้านจะสูงขึ้นเนาะแล้วก็มีพื้นที่ข้างล่างค่ะมีห้องเก็บอย่างเงี้ยมีประตูเพื่อจะเก็บของด้านในใต้ใต้ถุนบ้านได้นะคะ อันนี้คือด้านหลังที่เขาต่อเติมขึ้นมาเลี้ยงเลี้ยงไก่นะคะแล้วก็ฝั่งนี้หลังหลังรั้วไปก็จะเป็นคลองค่ะแต่ว่าน้ำไม่เยอะค่ะ นะคะนี่คือรอบๆบ้านเนาะประมาณนี้ ส่วนในบ้านนะคะก็เดี๋ยวต้องขออนุญาต เจ้าของบ้านนิดนึงนะคะ ว่าขอดูข้างในหน่อยเนาะ <laughs> แป๊บนึงนะคะโทษนะคะพี่จะขอดูตรงห้องโถงหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอเคเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูบนบ้านนะคะซึ่งเขาตกแต่งไว้ค่อนข้างดีนะคะ อ๋อเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าจะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ สวยงามมากเลยสิคะ เนี่ยค่ะ ตัวบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างในจะมีสองห้องนอนนะคะแล้วก็ หนึ่งห้องน้ำเนาะอันนี้เป็นบ้านที่ตกแต่งภายในทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ เนาะ ถือว่าแบบสวยงามค่ะทุกอย่างคือเลือกอุปกรณ์เองทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้แล้วก็เปิดรับลมด้านหลังบ้านได้เต็มๆเลยนี่คือ นะคะนี่ นี่คือลักษณะตัวบ้านภายในนะคะเป็น เป็นไม้สักแบบนี้ค่ะ นี่ โอเคเนาะ ก็ สำหรับท่านไหนที่ กำลังมองหา บ้านที่สามารถดำเนินกิจการหรือบ้านที่สามารถทำเป็นโกดังแล้วก็ทำเป็นร้านอาหารเพื่อตอบโจทย์ให้กับ พนักงานในโรงงานหรือว่า ส่งของให้กับโรงงานอุตสาหกรรมบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็แนะนำเลยค่ะ หรือจะทำเป็นโรงงานขนาดเล็กได้นะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่สีม่วงลาย สามารถทำโรงงานอุตสาหกรรมได้เลยค่ะ ทำโกดังได้ ทำ กิจการที่เป็นเกี่ยวกับการพาณิชย์ต่างๆ ที่รองรับโรงงานอุตสาหกรรมอะค่ะทำได้หมดเลยนะคะ ลองดูนะคะเนี่ยไปดูพื้นที่รอบๆ อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าตรงนี้ clearing ให้ได้นะคะ เพราะว่า ทุกอย่างอ่ะพอเขารับเป็น เป็นกิจการรับซื้อของเก่าเนาะ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเคลียร์ให้นะคะ เจ้าของบ้านจะเคลียร์ให้หมดเลยเนาะแต่ว่าตัวตาชั่งนี้รวมให้นะคะ ตัวตาชั่งนี้รวมให้ตัวที่เป็นโครงสร้างต่างๆ รวมให้หมดเลย ตัวบ้านรวมให้แล้วก็โครงสร้างตรงนี้ก็รวมให้เช่นเดียวกันค่ะ ถือว่า ได้ประโยชน์หลายต่อเลยนะคะ แล้วก็ได้ความคุ้มค่ากับตัวโครงสร้างไปด้วยอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็บางบางส่วนพื้นตรงนี้ค่ะ ก็เทคอนกรีตแล้วเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ สำหรับท่านไหนที่ กำลังมองหาบ้านที่สามารถทำกิจการต่างๆได้นะคะ ก็ แนะนำบ้านหลังนี้เนาะ แนะนำตรงนี้นะคะ คือนานๆทีเราจะมีโอกาสได้เข้ามาดูบ้านที่อยู่ใน ในในนิคมเนาะเราเรียกว่าแถวนี้เป็นนิคมก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าตรงบริเวณนี้ค่ะ ด้านด้านซ้ายซ้ายมือก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมเอเชียของบ้านฉาง ฝั่งด้านหลังบ้านก็จะเป็นนิคมสมาร์ทปาร์คซึ่งกำลังสร้างอยู่ ก็จะเป็นนิคมที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะนะคะอิเล็กทรอนิกส์หมายถึงว่าแบบทุกๆอย่างเป็น automatic หมดเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะ แล้วก็นิคมมาบตาพุดนิคมผาแดงต่างๆ อยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านหลังไปอีกทีก็จะเป็น ทะเลไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่า ซื้อไว้ณปัจจุบันยังไงก็แล้วแต่ก็จะมี มีมีมูลค่าในระยะเวลาอันสั้นนะคะ สามารถปล่อยให้เช่าได้ สามารถทำเป็นโกดังให้เช่าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะทำเป็นที่พักอาศัยเพื่อให้พนักงานในบริเวณนี้ พนักงานที่ทำงานในอุตสาหกรรมแถวๆนี้ได้พักอาศัยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ สนใจแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ สองร้อยสามสิบ ตารางวาในราคาที่แปดราคาเปิดราคานำเสนอเริ่มต้นนะคะแปดล้านเก้าแต่ว่าต่อรองได้แล้วก็สามารถที่จะผ่อนชำระกับเจ้าของได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าผ่อนกับเจ้าของเนี่ยอาจจะเป็นผ่อนระยะสั้นนะคะ ระยะไม่เกินสอง สองปีอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เนาะแล้วก็วางเงินดาววางเงินมัดจำก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาอยู่เข้ามาพักอาศัยได้นะคะ แล้ว จ่ายส่วนที่เหลือทั้งหมดเราก็ค่อยโอนประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นเงื่อนไขที่เราเสนอนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดลูกค้า สนใจแล้วมีเงื่อนไขแบบอื่นที่จะนำเสนอให้กับทาง ทางเราได้พิจารณาก็ยินดีเช่นเดียวกันนะคะ ลองเสนอมานะคะ ยินดีรับฟังข้อเสนอของทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ไว้เราเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ